สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุป รัฐบาลไทยนะคะ บนล่างให้นะคะ มาดูบนเลยนะคะ บนหลัก10บนแอดได้1กับ4นะคะ ที่เด่นนะคะ ถ้า1แต้มเนาะแอดเอาแค่3ตัวนะคะ แต้ม2ตัวบนเห็นไหมคะ แต้ม2ตัวบนได้7 8 9นะคะ ส่วนแต้ม3ตัวบนจะได้4หลักนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ1อะไรได้7ก็1 6นะคะ1 6แล้วก็1 7แต้ม8 1 8แต้ม9นะคะ อ่ะ มาดู หลัก10ที่เป็นเลข4นะคะ4อะไรได้7ก็4 3 4อะไร ถูกแล้วค่ะ4อะไรได้8ก็4 4นะคะ4 4แล้วก็4อะไรได้9ก็4 5นะคะ เอามาชนกันที่หลักร้อยเนาะหลักร้อย3 4 7นะคะ6อะไรได้ แต้ม7อะไรได้3นะคะแต้ม7แต้ม7บวก3ตัวได้แต้ม3ก็6 1 6 6 4 3 6ได้แต้ม4ก็7 1 6 7 1 6 แต้ม5ก็816 816แต้ม7ก็016 16แต้ม7ตัดทิ้ง43 43แต้ม7แต้ม3แต้ม4ก็743แต้ม5ก็843 843แต้ม6ก็943 943ไม่มี6กับ8แต้ม9 17ชุดนี้เด่นต่อไป18 18 นี้ตัดทิ้ง นี้ตัดทิ้ง 9อะไรได้แต้ม3 4 1 8แต้ม3 5 1 8แต้ม4 5 1 8แต้ม4 6 1 8แต้ม5 9 1 8ไม่ใช่8 1 8 8 1 8แต้ม7ไม่มี6 4 4ดู4 4ดิ6 4 4 8 5 4 4แต้ม3 5 4 4แต้ม3 6 4 4แต้ม4 7 4 4แต้ม5 8 4 4แต้ม6มันต้องเป็น9 4 4อันนี้ขออภัยนะคะ9 4 4ตัดทิ้งไม่มี6กับ8 มีอีกตัวหนึ่งนะคะ 36 ตัวสำรองนะคะก็คือ 36 แล้วก็ ถ้า 136 9 9 2 5 3 6 4 3 6โหมาแล้วตรงนี้ 36 8 3 6เป็นแต้ม 7แต้มอะไรได้ 5 ก็ 4 แต้ม 3 แต้ม 5 7 บวก 8 ได้ 5 อันนี้แต้มเด่น 6 1 8 เน้นนะคะ 3 ชุด 16 18 แล้วก็ 43 44 ไม่เน้นนะคะ แต่ว่าถ้าแต้มมันชนนะ แอดก็จับให้นะคะ แต้ม 8 17 7 8 1 7 แต้ม 6 9 1 7 9 1 7 แต้ม 7 9 1 4 แต้ม 4 9 ชนแล้วแต้มไม่เด่น วิ่งนะคะ วิ่ง 6 กับ 8 วิ่งบนนะคะ เน้น 6 กับ 8 เห็นไหมคะ มันจะมี 2 ชุดเนี้ยที่เด่นมาก 8 1 6 กับ 6 1 8 7 1 6 8 4 3 มี4ชุดนะคะเน้น เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ให้นะคะเน้น 8 1 6 6 1 8แล้วก็6 4 3แล้วก็8 4 3อ้าวแอดลืม คำเตือนนะคะเดี๋ยวแอดขอ คำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนการคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะเป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะการคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะอ่ะ มาดู ล่างนะคะ ล่าง มันได้4กับ6นะคะตัวเด่นหลัก10นะคะเดี๋ยวแอดจะจับตามแต้มเนาะ ถ้าแต้มล่างมันได้อะไร ขอแป๊บนึงนะคะแต้มล่างมันได้3 4 5 1 3 4 5นะคะเดี๋ยว ตัวเด่นงวดนี้ มันได้ดิมันเลขวิ่งล่างนะคะเดี๋ยวแอดให้วิ่งล่างก่อนนะคะ วิ่งล่าง ได้4กับ7นะคะ มันก็จะมี หลัก10นะคะมันได้4กับเลข6แต่แอดจะให้นะคะ แต้มมันได้1แต้มล่างมันได้แต้มล่างแต้มล่างแต้มล่าง1 2 4 5 7นะคะ แต้ม2ตัวล่างนะคะ ได้1 2 4 5 7ตัด2ออกนะคะ ไม่ตัดดีกว่า เอางี้แหละ 4อะไรได้1 4 7 4อะไรได้2ก็48 4อะไรได้4ก็40 4อะไรได้5ก็41นะคะ4อะไรได้7ก็43 6อะไรได้1 6 5 6อะไรได้2 6 6 6อะไรได้4ก็68 6อะไรได้5ก็69 6อะไรได้7ก็61ตัวที่ต้องตัดทิ้งนะคะคือ5ติดดับทุกหลัก66ไม่น่ามา40ไม่มา41 61ตัวที่เด่นก็จะมีแค่47 48 43นะคะแล้วก็68 69ก็ไม่เด่นนะคะได้4ชุด เน้นที่เลข4นะคะล่าง ส่วนบน บนมันชนกัน สูตรหลักมันชนกันที่6กับ8แอดไม่เน้นให้นะคะเพราะว่ามันชน6กับ8มันน่าจะเป็น8นะหรือเป็น6อาจจะมาทั้ง2ตัวก็ได้นะคะงวดนี้ เห็นไหมคะเดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ มันย่อไม่ได้แล้วนะคะเต็มที่แล้ว บนเน้น2ชุดนี้นะคะ ถ้าหลักร้อยนะที่มันเด่นนะคะ ก็คือตัวนี้ เลข8เด่นหลักร้อยนะคะ แต่มันก็ส่วนใหญ่ หลักร้อยแอดไม่ค่อยแม่นนะคะ ก็ไปหาเอาเองเนาะหลักร้อย ถ้าไม่8ก็1ถ้า1มันก็จะเป็น168นะคะอันเนี้ย ถ้าไม่8ก็1มันน่าจะเป็น168หลักหน่วยเด่นที่เลข6ตัวเดียว รองก็คือเลข3นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเจ้า เนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ